ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรา ประโยคคลาสสิกนี้ยังคงถูกเอ่ยและเป็นจริงครับ พี่น้องคนทำงานในเมืองหลวงหลายคน มีฝันอยากกลับไปอยู่ที่บ้าน และหลายคนได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วครับ
ลูกหลานที่กลับมาคนรุ่นใหม่ที่กลับมานี่กลับมาโดย3เหตุปัจจัยนำกัน3เหตุผล หนึ่งก็คือกลุ่มที่แบบกลับมาดูแลเอาพ่อเอาแม่มาดูแลบุพการีเนาะ อาจสิแม่ป่วยติดเตียงหรือว่าพ่อเสียชีวิตแล้วแม่อยู่คนเดียว เหตุที่2ที่เราพบก็คือว่า เป็นกลุ่มที่อาจสิ มีไร่มีนามีการผลิตมีฮั้วมีสวนมีกิจการแต่ว่า พ่อแม่เฒ่าแล้วก็กลับมาสืบทอดกลับมาเฮ็ดเอากับอีกส่วนหนึ่งที่อาจสิอยู่ในโรงงานในบริษัทมาหลายปีบางคนอยู่ในออฟฟิศมาหลายปีรู้สึก บ่ไหวแล้วชีวิต บ่ขอเลือก บริษัทบ่ขอเลือกโรงงานเป็นเรือนตายแล้วขอเลือกที่สิกลับบ้าน มาเริ่มต้นทำมาหากินอันนี้เป็น3เหตุปัจจัยที่เฮาไปพ้อ
วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ เพื่อพบกับมานพแซ่โค้ ลูกอีสาน อดีตเจ้าของโรงงานเสียบหมูปิ้งขาย เจ้าของกิจการคาแคร์ในกรุงเทพที่กลับมาอยู่ที่บ้าน หลังไปทำงานที่กรุงเทพมานานกว่า 15 ปีครับ
แต่ก่อนกลับมาอยู่บ้านก็บ่ได้คิดว่าได้มาอยู่บ้านดอก ก็ขายของอยู่ แต่ทีนี้ กลับลงมาเยี่ยมลูกกับแม่ เห็นแม่กับลูกอยู่มันแบบมันลำบาก ยายกับหลานอยู่นำกันสองคนมัน พอมาเห็นปึ๊บ สิให้เราขึ้นไปกรุงเทพสิถิ้มลูกกับแม่ไว้มันก็บ่ได้
การเริ่มต้นที่บ้านเกิดของมานพ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับ เขาพยายามหาอาชีพที่ลงตัวเพื่อที่จะสามารถสร้างเงินดูแลครอบครัวได้ นั่นคืออาชีพเสียบหมูปิ้ง เพื่อส่งขายตลาดครับ แม้นค่าตอบแทนจะไม่เท่าตอนอยู่ที่กรุงเทพ แต่นี่คือสิ่งที่เขาเลือกครับ
อยู่กรุงเทพอะรายได้อาจสิได้ดีกว่า แต่ก็ต้องพยายามหลายกว่ากันคือกันครับ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เทิงค่านั้นค่านี้อยู่กรุงเทพมันหลายครับ ค่าเช่าค่าห้องค่าใด ได้มาบางเทื่อก็ บ่ค่อยพอใช้ อยู่บ้านเรามันก็ค่าใช้จ่ายมันก็บ่หลายนะครับ คันเฮ็ดได้ก็เสียบหมูส่งจั่งซี้ก็พอได้ใช้ ได้สอยได้จ่ายค่านั้นค่านี้ก็พอได้กินอยู่ครับ ถือว่าอยู่ได้ อยู่กรุงเทพมันก็สิมีงานที่ดีได้เฮ็ด มีโอกาสร่ำรวยนะ แต่อยู่บ้าน โอกาสนั้นมันก็ยาก แต่มันก็ดีอย่างมันสบาย บ่ต้องไปอยู่ห้องแคบแคบ กินข้าว ของเก่าเก่า อยู่นี่กินตามประสาบ้านเราที่เคยเป็นอยู่ครับ มันมีความสุข หมูปิ้งครับหมูปิ้ง
มื้อนี้เอามาส่งจักกิโลฮะ
มื้อนี้มา15โล ก็ตื่นมาก็เสียบหมูส่งครับเสียบหมูส่งเสียบหมูส่งแล้วก็มานา มานาแล้วก็กลับไปเสียบหมูอีก เพราะว่ามันหลายรอบหลายเจ้า
ความต้องการบริโภคที่อ้างอิงกับจำนวนประชากร และรายได้ของคนในหมู่บ้านเขา เมื่อเทียบกับที่กรุงเทพนั้นห่างกันมากนะครับ มานพจึงต้องมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอย่าง ซึ่งการเสียบหมูปิ้งส่งตลาดในช่วงเช้า หรือเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่งนั้นทำให้เขามีเวลาว่างที่จะดูแลแม่และลูก และทำสวนเกษตรบนที่ดินของครอบครัวได้ครับ
แต่อนาคตภายภาคหน้าก็ว่าสิ เฮ็ดธุรกิจอื่นอยากขายของในตลาดแต่ว่าตอนนี้เราพักผ่อนสมองก่อนครับจักปี2ปี จะไปเฮ็ดธุรกิจใหม่ เบิดดอกครับแนวเฮ็ดเบิดแต่เราบ่ขี้คร้าน แต่คิดว่าตอนมาอยู่บ้านนี่ สิเริ่มต้นใหม่สิเริ่มต้นเฮ็ดนี่ น่าสิดีกว่าอยู่กรุงเทพมันได้คุ้มค่ากว่ากันได้ทั้งชีวิตที่ดี ได้ดูแลพ่อแม่ ได้ดูแลลูกหลาน ได้อยู่กับคนที่เรารัก ความสุขของการอยู่บ้านนี่ล่ะความสุขที่สุดแล้วสวรรค์เลยล่ะ สำหรับชีวิตผมนี่ สิให้แม่กับลูก อยู่จั่งซี้บ่ได้เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว กลับมาดูแลครอบครัวดีกว่าคันเราขยัน เราอยู่ไสเราก็บ่ตายดอก
ความสว่างไสวทั้งจากไฟนีออน จากรถยนต์ และเสียงอึกทึกของผู้คน เครื่องจักรและโรงงาน นั่นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เมืองหลวงแห่งนี้ ถูกกล่าวขานว่าไม่เคยหลับไหลครับ ผู้คนจากทั่วสารทิศหลายยุคหลายสมัย ยังคงหมุนเวียนเข้ามาเรียนรู้หาประสบการณ์ เติมเต็มและแลกเปลี่ยนกัน ผ่านความสัมพันธ์ของวัยเรียน วัยทำงานในเมืองใหญ่เมืองนี้อย่างไม่เคยหยุดพัก บนพื้นที่เพียง 1,500 ตารางกิโลเมตร นี่คือเวทีใหญ่ในการแสดงของตัวละครจากทุกพื้นที่ จากผู้คนทุกเพศทุกวัยครับ ซึ่งยืนยันถึงความเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ได้ ว่าทั้งชนบทและกรุงเทพมหานคร ต่างพึ่งพิงอาศัยกัน โดยเฉพาะในวันที่ขอบเขตพื้นที่ความห่างไกลของชนบทลดน้อยลง